คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ได้พ้อกับเจ๊เบิกทรัพย์โดน
โอ้ น่ะปิดเทอมว่าหั้น
อา
ก็ปิดเทอมไปนำลูก
บ่ได้พ้อกันโดน นี่มาพ้อกันใหม่ห่าเที่ยมาพ้อกันใหม่ห่าเที่ยมันโชคมันหมานเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
อืม อันใดก็เป็นไปได้เบิดคือว่าล่ะแนวมันบ่มีฮาก
อืม บ่แน่เดะปู่เนาะ
จักสิเป็น แม่นครับ
ก็ หวิดออกพรรษา
ครับ เพิ่นก็สิออกพรรษามาเบิดแล้วเดะเพิ่นก็สิบ่ให้โชคได้บ่ซั้นดอก
อืม จั่งว่าน่ะ สิบ่มีติงติงคือเก่าดอกย่าก็ดาย
ครับก็ คำถามผมก็สิฮ้วยก็สิบ่ไคแด่อยู่บ่ออกพรรษาแล้วฤทธิ์เดชเพิ่นก็มีต่างๆนานาก็สิบ่ให้โชคให้ลาภให้ลูกให้หลานได้บ่คันถามผมก็โอกาสก็สิเป็นไปได้ก็สิมีอยู่ว่าทั่วไป
อืม
ถ้าถามว่าเดี๋ยวนี้ปู่ปู่ปู่กับย่าเลาให้มาบ่บ่เดะล่ะ
เออ เป็นจั่งใดปู่คือว่าบ่ให้
มีแต่ ฝันก็คือบ่ฝันว่าทั่วไป
ค่ะ
ก็คือ อั่นป้าผู้เลาอยู่ติดดอนนะครับ เลาเลาก็เสียแล้วว่าทั่วไปเลาเสียได้ประมาณจักสิ
อืม โดนแล้วบ่คะ
ประมาณสองสามอาทิตย์นี่แหละประมาณนี้ล่ะ
อ้าวเพิ่งเสียตั่วหนิ
ครับเลาละ แม่นครับ
เสียใจนำเด้อค่ะ ปู่เป็นพี่สาวบ่หรือเป็นไผ
เป็นพี่สาวของแม่ครับผม
อืม
เป็นเอื้อยของแม่
นาติดดอนเลย
ครับนาอยู่ติดอยู่ติดอยู่ติดหม้องผมมันลงไปนี่ล่ะ
อืม
อยู่ติดกันเลย ผู้เที่ยก็ลงไปคันลงไปแต่ก็แวะไปเล่นนำเลาหั้นล่ะจั่งย่างเข้าไปในดอน
อืม
เลาก็ป่วยมาแต่โดนแล้วล่ะว่า
ดอนก่ำเนาะ
ครับ
ปู่เอิ้น บ่เคยไปจักเที่ยดอกพี่น้อง
ครับเป็นลักษณะนั้น
ปู่เพิ่นบ่อยากให้ไป อั่น ใกล้ปานใดว่าซั้น เพราะว่ายามเพิ่นสะเดาะเคราะห์เพิ่นเอาไปถิ้มไว้หั้น
ครับ เพราะว่ามันมีหยังหลายหลายอย่างเข้าไปห่าเที่ยมันเขา เขาเจ้าของเขาผู้พาไปมันสิยากหั้นนะ เป็นจั่งซั้น
อืม คือไปนี่บ่ให้ท้วงหยังเลย
บ่ล่ะครับ
ค่ะ
แต่พาลูกชายเลาไปเล่นนำไป ไปถือของเอาของกันมาซื่อแต่ลูกชายยัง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 สิแล่นแล้วมันแหละยังได้ดึงแขนไว้อยู่เดะน่ะ
อืม
พาลงไปอั่นคันบ่ไป อั่น ดึกเดะมื้อนั้น ไปแต่วันประมาณจักหกโมงทุ่มนี่แหละ ไปให้ไปถือของขึ้นมาช่วยบ่ได้ยินเสียงย่างซะได้บุ
อืม
มื้อนั้นยึกยักยึกยักยักอยู่พอได้ดึงแขนไว้จั่งว่า
เพิ่น เพิ่นแอ่วพ่อไปหาปลานำเนาะ
แต่อยากหัวเว้ย
อืม
หาไปหาปลาอีกมื้อหนึ่งเพิ่นแอ่วเพิ่นอยากไปเล่นนำก็เลยเข้าไปสวดมนต์แล้วก็เลยพาออกมาหาเลาะเบิ่งกบเบิ่งหยังไปซั้นล่ะพอได้กินได้อยู่ว่าซั่นไป
อืม ค่ะ
ก็ไปเพิ่นก็พ้ออีกคือกันเพิ่นก็ได้
พ้อแบบใดครับปู่
ได้ยินเสียงย่างควบควบนำก้นเพิ่นซั้นแหล้วเหยียบบัดนี้เพิ่นก็ย่างนำก้นพ่อก็เหยียบส้นตีนพ่อกันกับกับนำก้นคือกันนั่นก็ได้
ว้าย กลางวันบ่คะนี่
บ่ยามมื้อยามมื้อแลงครับยามมื้อแลงหกโมงทุ่มหนึ่งนี่แหละ
โอ๊ย
ค่ำแล้วเนาะ
คันว่ายามมื้อแลงก็เป็นตาแล่นอยู่ดอก
จ้ะ
เพิ่นละแล้วลูกชายว่าสิพาไปพอให้ได้ลึงบ่ลึงเด้อเพิ่น
เพิ่นก็สิ เพิ่นย้านผีนำอะนะในใจนะ
เออ ๆ
เพิ่นน่ะบ่ปากดอกใครอยู่แต่บ่ปาก
เออ
ย่างย่างบ่เฮ็ดย่างติดพอแต่ย่างติดหน่อยทีหลายเหยียบพอส้นเกือบกันยังว่า
โอ้
พอผมว่าทงตีนเหยียบส้นเกือบลัดอะทั้งนี้
ย่างนำก้นพ่อน้องมิเกอร์แม่นบ่จ้า
ย่างนำก้นบ่ แม่นครับเพิ่นเพิ่นย้านแต่เพิ่นบ่ปาก
ป๊าด ย่างนำก้น
พาลงไปถือสองของซอยกับเพิ่นอยากแอ่วอยากไปหาอั่น
อืม
อั่นไปเบิ่งปลานำพ่อ
อยากไปเห็น อืม
ครับผมเลยพาเลาไปนำสองเที่ยนั่นล่ะ ทีหนึ่งพาไปซื้อของซื้อเหยียบเขาสนเกือบ
อืม
ถามว่าหนทางยังได้เขาไม่ได้ดอกไม้ซ้อมหน่อยๆย่างเบียดกับบ่ย่างคู่กันเลยเนี่ยมันทางน้อยๆนี่ก็ได้หามอย่าย้านปานนั้นเลยเถอะไม่บ่หยังพ่อบ่มีบ่ได้ย้านดอกว่าซั่นว่า
อืม
แต่บ่ย้านแต่ย่างเหยียบส้นเกือบกันนี่ติล่ะ
อืม
ปากนี่คาบขี้ดินเรียกว่าอะไรมา
บ่เป็นตาไปเนาะพี่น้อง
ครับบ่เป็นตาไปมันเป็นมัน
อืม
มันคันเราปูปากบ่ขอบมันหั้นสิเป็นปัญหานะครับเป็นจั่งซั้น
อืม ห้ามท้วงห้ามหยัง
แม่นครับคันผู้
บัดงวดนี้เพิ่นบ่สื่อบ่หยังให้ปู่บ่
บ่นะครับบ่เพราะว่าหลาย ๆ อย่างพาเพิ่นใช้เพิ่นหลายว่าทั่วไปบ่มีโอกาสที่เพิ่นสิได้ไปหาผู้ดีให้ ครับแต่ว่ามีคำอันเหมือนแม่ป้าเลามาเข้าฝันมื้อนั้น
อืม ไปสะเดาะเคราะห์
แต่ว่าฝันก็พอคลับคล้ายคลับคลามันหั้นฝันบ่คักปานใด
ค่ะ อืม
เลาว่า โอ๊ยเชื่อเลามาดู๋ๆนี่แม่ป้าสิให้โชคดอกว่าซั้นเลาว่าจั่งซี้
โอ้ ขนาดฝันบ่คัก
ครับ แต่เลาบอกหกตัวพุ่นเดะแม่ป้าไปเบิ่งอยู่กองสลากมาเลาว่า
ป๊าด ผู้เพิ่นเสียน่ะ
ครับ
เอ้า ปู่มันคือเป็นตา อั่น ได้รางวัลที่หนึ่งแท้
แต่ ถ้าสามตัวทางหน้าน่ะจื่อบ่ได้เดะจื่อได้แต่สามตัวหลัง
อื้อฮือ
ครับ เลาไปว่าเลาไปเบิ่งมาคักแล้วเอาเอาไปซั่นเสี่ยงเบิ่งโลดไปซื้อโลดเสี่ยงแม่ป้านี่แม่ป้าบ่ตั๋วเที่ยดอกแม่ป้าเคยบอกเลขมึงเที่ยอยู่บ่ว่าซั้น
ค่ะ อืม
มันก็บ่แหล้วเป็นคนจั่งบ่บอกแต่ยังรู้จักว่าเลาตายอีหลีในฝันก็ได้บ่มาบ่เคยบอกเที่ยเออเสี่ยงแม่ป้าแล้วแม่ป้าบ่เคยบอกคันแม่ป้าบอกมันต้องคักหลายเติบเดะเลาว่า
อ
อืม
ื
ฮ้วย
ม คนตายกลับมาบอกเลขพี่น้อง
ครับ มาบอกเลข
คักเติบแล้วค่ะปู่
แต่บอกเลาบอกหกตัวพู้นล่ะ แต่จื่อได้แต่สามตัวหลัง
โอ
ค้รับเป็นจั่งซั้น
เอาละสามตัวก็รวยได้
ค่ะ
ครับเลาเลาบอกว่าเลาไล่มาสามตัวแรกจื่อไว้แต่ว่าจื่อสามตัวหลังนี่คือห้าศูนย์สี่ซั้นเดะ
เออ ป๊าด
อืม
ครับจื่อได้สามตัวหลังห้าศูนย์สี่ว่าเถาะเท่านี้เลยล่ะ
ทางหน้าจื่อบ่ได้
ครับข้างหน้าจื่อบ่ได้สามตัวแรกน่ะจื่อบ่ได้
ป๊าด ปานนั้นว่าบ่เป็นคักเนาะ
แต่ว่ามันมันหั้น
อืม
มันเป็นฝันแบบมันถามว่าคักบ่มันก็บ่คักปานใดครับคันว่าคักมันก็ต้องซ้อนมื้อสองมื้อจั่งซี้แหมอันนี้ฝันมื้อเดียวเที่ยเดียวจั่งซี้แหมครับบ่มันบ่มันบ่ซ้ำ
อืม บัดนี้อายุเลาเท่าใดคะปู่ ผู้เพิ่นเสียนี่
ฮ้วย ม เจ็ดสิบเท่าใดน้อ
2497 ได้ไหม
พ.ศ. 2497จักปีเจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าบ่
พ.ศ. สอง
อ้อหกสิบเก้าบ่สองสี่เก้าเจ็ด
สองสี่เก้าเจ็ดบ่ พ.ศ.
เออ
เนาะ
เออ พ.ศ. สองสี่เก้า
เพิ่นว่าสิให้โชคใหญ่เดะ พ.ศ. สองสี่เก้าเจ็ดเนาะปู่
แม่นครับพ.ศ.
ค่ะ
เกิดเลา
เออ อายุ มันสิอยู่นำอายุ
นะครับรถ
นำ พ.ศ. กับเลขเพิ่นนี่ล่ะเนาะ
67 ถ้าเอาทะเบียนรถ
ลบเบิ่งดู ให้ปู่ไล่ให้
อือ มันพอบ่
เจ็ดสิบพอดี
70 ปี
โอ้ เจ็ดสิบปี
ครับ
เจ็ดศูนย์อือ
ครับ
เกือบแปะทะเบียนรถเบิกทรัพย์
ครับ
ซื้อไว้เจ็ดหนึ่งซั้นเดะ
ครับ
ทะเบียนรถก็ 70
เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่สี่
เป็น
โอ๊ย มันตรงศูนย์สี่แหมปู่
ครับ
ทะเบียนรถ
อืม
เออ คันนั้นน่ะ คันซื้อใหม่น่ะ
ครับ
จ้ะ
คันเกษียณอายุเลาเลาเลาลงฮอดรถเจ็ดสิบปีพอดี
เจ็ดสิบ
อืม
อืม
ครับ แต่ฝันนี่คือจื่อได้แต่สามสามตัวหลังนี่ล่ะ
ค่ะ
สามตัวแรกนี่จื่อบ่ได้ห้าศูนย์สี่เลาว่า
อืม
เอาไปนั่นรถไปซื้อรถแม่ป้าให้โชคเด้อว่าซั้นแม่ป้าเบิ่งมาแต่กองสลากพู้นเลาว่า
อืม
ป๊า ด
ทั้งๆเป็นคนนี่บ่บ่เคยเว้าเรื่องเลขจักเที่ยเดะ
ฝันเป็นโตปานนี้เลยบ่ปู่
เลาคือย่างในความฝันคือย่างลงไปดอนคือกันแล้วไปนั่งเล่นนำเลาเลาก็บอกว่าแม่ว่าแม่ป้าไปกองสลากมาเด้ว่าซั้นเอาไปซื้อโลดว่าซั้นป้าให้โชคซั้นเลาว่า
ฝันไหม เออ เอาจักพันหนึ่งเป็นหยังล่ะเจ๊นงคือฝันคักแท้
ฮ้ยก็จั่งว่าล่ะ
ยังว่าเนาะ
เจ๊นงซื้อไว้ไป
คัน
บ่
คันฝันฮอแต่ฮอแต่สิเว้าให้ฟังมื้อนี้ล่ะครับ
จ้ะ มันก็สิเว้าเนี่ยน้องก็บ่รู้
บ่เจ๊นงก็บ่รู้
บ
บ่ครับ
ป๊าดให้เป็นโต
่
ฮ้วยคันถามผมปาน
เจ๊นงก็บ่รู้ว่าซั้น
ปานเจ้รู้จักผู้นี้ว่ามีมีตัวดีว่าต่อไป
อันนี้ก็ว่าฝันเด้
อืม เพิ่นเว้ากับอั่นน้องนั้นว่าอั่นเฮ้ยยังบ่ได้เด้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อ เออ
มันมันบ่ตาคักปานใดนะ
อืม
คันซ้ำแต่คืนก็
โอ๊ยมันก็คักปานนี้ล่ะปู่เป็นโตปานนี้ ไปซื้อหยังหกโต ซื้อสามโตก็รวยแล้วนี่เนาะ
ฝันบ่ทันตาคักเพราะว่าพันแต่พันเจ้าของมันแต่ซื้อแล้วพันตาคัก
อันมื้อนั้นนั่น
ซื้อแล้วจั่งค่อยเสี่ยงอีกเนาะ
มื้อนั้นบ่ายสองก็นอนยามวันก็
แม่นครับ
อืม
ว่าฝันได้ตัวใดก็107กับ 62เนาะ
อืม
แม่น แต่ว่าอันนี้เจ้าของพันตาคักก็คือมันแต่ซื้อเลยพันแต่ได้ซื้อบ่ทันได้ไปเสี่ยงเลยบ่ทันตาคักนะ
อืม
คันเลขปู่ปู่ให้ซื้อบ่ได้ก็ของย่าให้อันนี้ฝันนี่ข้อยสิซื้อได้ปานหยังจั่งซื้อแต่ว่าเจ้าของบ่ทันได้ซื้ออยู่เลยบ่ทันตาคัก
อืม
ตรงกับเลขทะเบียนรถเรานำ
คักคัก 04 นี่ตรงทะเบียนรถอยู่
อืม
ครับ จื่อได้แต่ทางท้ายมันล่ะ504นั่งคุยกับเลาอยู่ ครับเป็นจั่งซั้น
แต่ว่าหั้นบ่แม่นย่าพงไพร
บ่บ่บ่แม่ป้าใจเฮี้ยนครับผู้เลาเสียไปนี่ล่ะ
อื ม เป็นป้าเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ผู้เลาเสียไปนี่ล่ะ จั่งว่าเลาตัวมันสิออก มันสิออกตัวเลาบอกหรือมันสิออกอายุเลาซั้นเดะจั่งใดซั้นเดะ
อายุเลาก็เจ็ดสิบ อายุก็งามอยู่เดะปู่
แม่นครับก็อาจสิเป็นเลขล่างก็ได้เนาะ70ก็บ่แน่เดะเนาะ
อยู่เลาะเลาะนี่ล่ะ คันฝันเห็นคนตาย อายุ
ครับ
ก็แต่ว่าเพิ่นบอกเป็นโตก็สิเน้นบนบ่จัก
แต่ว่า อั่นเลาบอกมาหกตัวบนนี้เลาว่าให้ไปซื้อเอาโลดใช่แม่ป้าแม่ป้าบ่เคยเว้าเรื่องเลขจักเที่ยเด้อเลาว่า มันก็เป็นของเลาอีหลีตอนเป็นคนเราก็บ่เคยเว้าเรื่องเลขกันจักเที่ย
อืม อืม เพิ่นสิมาให้โชคบ่
อืม
ครับ
จัก
เลาว่าแม่ป้าให้เป็นงวดให้เที่ยเดียวนี่เดะว่าซั้นไปซื้อเอาโลดเลาว่าจั่งซี้เดะ
อืม
ฮ้วยสิได้ไปซื้อตั่วตอนในฝันยังว่าอยู่เดะสิได้ไปซื้อ
ให้เที่ยเดียว โอ้
ก็เลยพากันไปซื้ออยู่คันคันซื้อสิว่าคักอยู่นี่พากันได้ซื้อเลยพาแต่คักปานใด
ค่ะ
สิซื้อเสี่ยงไว้จักหน่อยอยู่ดอก
อืม เบอร์
ห่าเที่ยพอได้ฟ้อน
เบอร์โทรปู่เบอร์ใด
อันศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสองสี่
หกสองสี่
สองห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สามบ่ โอ้ย เนี่ยหนูซื้อศูนย์สามนี่
อืม บ่ อือ บ่กะว่าสิซื้อหลายเดะซื้อน้อยน้อยพอได้ฟ้อนคือจั่งเพิ่นว่านั่นล่ะ
เดี๋ยวนั้นน่ะ
พอได้ฟ้อนว่าติ เอาจักพันคูณพัน
ครับ
503กับ504เนาะพี่บัว
ครับ
เอออื
บ่ซื้อหลายดอกซื้อน้อยน้อยพอได้ฟ้อนก็เอาละงวดนี้
ม
นะครับอ่าแคปเอาเด้อ
แต่ว่าฝัน ฝันเนี่ย ฝันคักอยู่เดะพี่น้องคะ บ่ธรรมดาความฝัน ซั่วปู่เลาสิฝันได้เป็นโตเนาะ
ครับ
แต่ว่าจื่อได้แค่สามตัวท้าย
แม่นครับ
ป๊าดไคอยู่ปู่จื่อได้แปลว่ามันสิ
จื่อได้
อืม
ออกอยู่เนาะ
จ้า
แต่ว่าสามตัวแรกนี่จื่อบ่ได้อีหลีจักเลาว่าตัวใดบุ จื่อได้แต่สามตัวหลังเท่านั้นว่าต่อไป
อืม
ในความฝันยังบอกเลยโอ้ยขึ้นเมียบ้านสิได้เมียซื้อไว้อยู่เดะจักจักหน่อยพอได้พอได้ฟังว่าซั่นยังได้บอกเราอยู่
อื
เป็นจั่งซั้น
ม กับ พ.ศ. 2497 นะคะ ที่
อันนี้คือพ.ศ. เราเกิดแล้วครับ
พ.ศ. กับอายุเนาะค่ะกับเลข
ครับอายุเรา
ที่เพิ่นให้มา 504 นะคะ
แม่นครับ
สิอยู่เลาะๆนี่ล่ะ
แต่ว่าจื่อได้คักเลยแหละคือตัวนี้ล่ะจื่อได้คักหลายนี่
อืมปู่ก็บ่ทันได้ไปดึงลอตเตอรี่ไว้เลยแม่นบ่
ครับ บ่ทันได้ไปไสเลยครับ
โอ้เจ๊นงจัดหนะจัดหนักเลย
เพราะว่า บ่ได้ฝัน
จัดหนักเลยเนาะไปดึงไว้เดี๋ยวสิไปดึงไว้อยู่
ครับ
ให้ดึงไว้
ว่าแต่สิบอกน้องได้นี่
บ่ทันได้ฝันบ่ทันได้ฝันคัก
เออเจ๊นงก็บ่รู้เออ
เพราะว่าเราแต่ได้ซื้อแล้วฝันคัก
จ้า
เพราะว่าเราแต่ฝันเมื่อคืนนี่เดะ
ค่ะ โอ้
เมื่อคืนนี่เดะเนี่ย
รู้ว่าสิมาเอาเลข
ก็จั่งจั่งว่าเพิ่น
บ่รู้ซ้ำเลยเนาะ
ก็ซั่นผมสิว่าบ่ปานปานนั้นเทพเบิกทรัพย์รู้
ปานว่าเรารู้เนาะอืม
เอามีเต้นตั่ว อั่น เมื่อคืน
ปานว่าเส้นเรา
เมื่อคืนก็
อา
รู้
ฝันว่าเขามาให้เลขสามตัวหั้นจื่อบ่ได้ บ่ได้ก็บ่เอาเลยว่าจั่งซี้
จ้า
ว่ามันเจ้เบิกทรัพย์เลารู้ผู้นี้ว่าได้ว่าได้เลขตัวดีมาผู้นี้เดี๋ยวนี้ว่าแต่
อืม
เออ
เส้นเราเนาะอืม
ฝันเมื่อคืนนี่เดะเนี่ย เบิ่งแต่ว่าพอตะคักแต่ยังเพราะว่าพอแต่ได้ซื้อเลยพอตะคัก
เออ ว่าสิอักไว้ซื้อว่าติ มันอักบ่ได้แล้วพี่น้อง
โอ้ย
อืม
เอากดไลก์กด
แต่มันเสียวแรง
แคปหน้าจอนะคะ
แชร์นะคะเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับ ครับ
ถูกๆมันๆสู่ผู้สู่คนต้องขอบคุณปู่เนาะค่ะ คลิปนี้เป็นความฝันเท่านั้นนะคะ
ครับผม
อ่าขอบคุณปู่จันทร์ค่ะ
ครับ ครับผมครับ